Haval Jolion นี่เองนะฮะ Full LED พร้อม Daytime Running Light อยู่แล้วล้วนๆนะฮะ ยันถึงนี่เลยยันถึงขอบกันชนหน้าอีกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชั้น กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ก็แล้วกัน คิ้วแผงประตูจะเป็นโครเมียมเลยนะครับผม เป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding Full LED เลยนะครับผม ขนาด 18 นิ้วเลยนะฮะ โทนสี two-tone อยู่แล้วเนาะนะ เน้นสีสว่างมากนะ ตัดกับสี rose gold นะครับ ดิจิตอลขนาด 7 นิ้วนี่มาให้อีก จอ Head Up Display ข้างบนนี่มาให้ 12.3 นิ้วเลยนะครับผม สวัสดีครับผมนะฮะ เจอกับผม Promtp อีกเช่นเคย วันนี้ Promtp And Car Online นะครับ มาอยู่กันที่ GWM สาขาฟิวเจอร์พาร์คนี่เองนะฮะ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมารีวิวก่อนเปิดราคาเลยดีกว่านะฮะ คันนี้นะครับเป็น GWM Haval Jolion นี่เองนะฮะ ซึ่งขอเล่าเท้าความก่อนเลยว่า Jolion ตัวนี้เป็น B-SUV ขนาดย่อมๆ หน้าตาเนี่ยมันก็จะโหเฮงเหมือนกันกับ H6 อยู่แล้วล้วนๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะมาดูนายแบบของผมก่อนนะฮะ อันนี้น้องชายผมเองนะ สีนี่เหมือนกับสีรถกันมากๆเลยนะครับผมนะฮะ นั้นจะเป็นอะไรไปน้องก็เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรยังไงนะครับ ไปกันเลย เริ่มจากก่อนอื่นเลยนะฮะ ไฟหน้าชุดนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED พร้อม Daytime Running Light อยู่แล้วล้วนๆนะฮะ รุ่นนี้มีระบบ Follow Me Home มาให้ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติตัวนี้มีมาให้อีกด้วยนะฮะ แต่อยากจะดูรายละเอียดจริงๆว่าเฮ้ยไฟตัวนี้เป็นไฟทรงสี่เหลี่ยมเป็นทรงเหมือนเพชรเลยยังไงอย่างนั้นด้วยนะฮะ มี Daytime Light ลากออกมาตรง ยันถึงนี่เลยยันถึงขอบกันชนหน้าอีกนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยนะก็จะเป็นไฟแบบ Light Guiding ด้วยมีอยู่ประมาณสักเกือบกี่ชั้นไม่รู้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชั้นนะฮะ นั่นก็ทำให้รู้สึกเลยว่าโอ้โห มันดูเพิ่มความ วิมิตสมลาเข้าไปอีกนะครับผมเป็นรุ่นเดียวที่ detail เยอะนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ diamond grille ก็แล้วกันผมเรียกว่า diamond grille ดีกว่านะฮะ เพราะมันรู้สึกเลยว่ามันจะเหมือนคล้ายๆเป็นทรงแบบเพชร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 อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีกล้องหน้านี่มาให้ตัวนี้ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมแล้วก็มีเรดาร์เซ็นเซอร์ด้านหน้านี้มาให้อีกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีแผงกันกระแทกด้านหน้ามาให้นะฮะเป็น diffuser หน้ามาให้นะครับผม แต่รุ่นนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดนะฮะหน้า 6 หลัง 6 นะฮะ หน้าตาของเขาเนี่ยนะฮะโงเฮงเนี่ยมันจะเหมือนกันกับตัว H6 เลยยังไงอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างนะครับก็คงความเป็นแบบสไตล์ความเป็นธีมแบบ SUV เลยนะครับผมนะฮะแล้วด้านข้างก็จะติดคำว่า HEV ล้วนๆและสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโจไลออนเนี่ยมันเพิ่มความหรูหราคือ คิ้วแผงประตูจะเป็นโครเมียมเลยนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยติดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ยุคหลังจะไม่ค่อยติดแล้วตรงโครเมียมนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขายังให้มาเป็น panoramic sunroof นี่มาให้ด้วยนะครับก็ถือว่า ให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับใจปั้มมากๆนะครับผม หูกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวมีกล้องด้านข้างมาให้อีกนะฮะรุ่นนี้มีกล้อง Around View 360 นะครับผมนะฮะ ซึ่งตัวนี้ทรงนี้นะครับเป็นทรงแบบ B-SUV ซึ่งเอาง่ายๆเลยว่าโจไลออนเนี่ยมันเป็นทรงแบบสไตล์แบบขนาดย่อมๆอยู่แล้วล้วน ก็ถือว่า ดูตัวจริงอะผมถือว่ามันใหญ่นะ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนาดไซส์อะมันก็จะย่อมๆ H6 มาหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับผม อันนั้นคือการรีวิวแบบก่อนเปิดราคานะครับผมนะฮะ ไฟท้ายชุดนี้นะครับเป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding Full LED เลยนะครับผมนะมาดูจุดเด่นจุดสังเกตเลยดีกว่าโอ้โหนี่เป็นเกรดเป็นเพชรเป็น diamond เลยนะฮะ คือมันดูรู้สึกว่ามันดูวิจิตร ดูบรรจงมากนะฮะแล้วก็ดูดีดูมี detail มากๆนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 6 จุดนี้มาให้ด้วยนะฮะด้านท้ายนะฮะด้านท้ายก็คงความเป็นแบบ SUV อยู่นะครับผมนะตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นี่มาให้ซึ่งก็เป็นมาตรฐาน SUV อยู่แล้วเนาะนะฮะ มีเสาอากาศ shark fin มาให้นะครับตามสมัยนิยมนะครับผม ตรงด้านท้ายเนี่ยก็จะติดคำว่าเป็นฮาวานเลยนะฮะ ด้านซ้ายก็คือโจไลออนก็คือสัญลักษณ์ของ ชื่อเฉพาะของรุ่นนี้อยู่แล้วล้วนๆนะครับผมสิ่งที่รู้สึกแล้วว่าฮาวานรุ่นโจไลออนเนี้ยจะมีความต่างจากตัวรุ่น H6 ตรงที่ว่าหนึ่งก็คือไฟท้ายชุดนี้เป็นไฟท้ายแบบ2ก้อนนะครับมีติ่งก้อนหนึ่งในขณะที่ตัวฮาวาน H6 เองเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นแผงทับทิมทั้งเส้นเลยล้วนๆนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างของเขาเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์หลังอีก6จุดมาให้เหมือนกับด้านหน้าอยู่แล้วล้วนๆแล้วก็มาดูรายละเอียดกันบ้างดีกว่านะฮะตัวนี้จะมี diffuser ด้านหลังนี่มาให้อีกนะครับผมแล้วก็ ทรงของเขาจะเป็นทรงเหมือนแบบคล้ายๆเหมือน diamond เลยนะฮะ ซึ่งก็เพิ่มรายละเอียดเลย แล้วก็ใส่โครเมียมเข้าไปอีกเพื่อเพิ่มความหรูหราไปเลย ตัวนี้มี reflector นี่มาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้ามองจากโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะ Jolion เนี่ยถือว่าเป็นรุ่น B segment ที่มีความละเอียด นะ ดูปราณีตแล้วมีความอ่อนช้อยด้วยนะครับผม ซึ่งพอผมมาดูตัวจริงเนี่ยไซส์ก็ถือว่าไม่เล็กเลยนะฮะ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเชียวนะครับผม แต่จะไม่ใหญ่เท่ากับ H6 นี่เองนะฮะ แม็กอัลลอยลายนี้นะฮะเป็นแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วเลยนะฮะ พร้อมกับยางรัดขนาด 225 55 R18 นะครับ ลายแม็กชุดนี้เนี่ยเป็นลายแม็กแบบ double spoke เลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแม็กปัดเงา two-tone นะครับผม ลายแม็กขนาด 10 ก้านเลยนะฮะ และรุ่นนี้เขาจะให้มาเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผม นั้นเรามาชม interior ภายในกันนะฮะ มือเปิดประตูก็เป็นแบบ smart key อยู่แล้วเนาะนะฮะ แล้วก็มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไร เอาละครับผมนะฮะ ข้างในนี้นะฮะก็จะเป็นโทนสี two-tone อยู่แล้วเนาะนะ เน้นสีสว่างมากนะ ตัดกับสี rose gold นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าตัวรุ่น Jolion เนี่ยก็จะติดคำว่า Haval นี่มาให้อีกนะครับผม แล้วการตกแต่งเขาเนี่ยโหงวเฮ้งเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวรุ่น H6 อยู่แล้วล้วนนะครับผม แล้วก็แผงประตูเนี่ยก็จะแต่งเป็นสี rose gold มาเลย สีมันก็คล้ายๆเหมือนสีแบบเงิน Kevlar เงินแฮรายนี่แหละนะครับ ก็คล้ายๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็แผงประตูเนี่ยก็จะเน้นโทนสีอ่อนๆอยู่แล้วล้วนนะฮะ ซึ่งเราก็จะมาดูรายละเอียดส่วนยิบย่อยกันเลยดีกว่านะฮะ เบาะนั่งคู่หน้านะฮะข้างคนนั่งนะฮะก็ปรับธรรมดาเนาะนะครับผม ส่วนข้างคนขับนี่ปรับไฟฟ้านะฮะ ปรับไฟฟ้าเนี่ยออกทิศทางนะครับผม รู้แค่ว่าข้างคนขับปรับไฟฟ้าก็แล้วกันนะฮะ รายละเอียดเบาะเนี่ยรู้สึกเลยว่าโอ้โห มันเป็นแบบลายพิมพ์เจาะรูด้วยนะครับ ดูมีละเอียดมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามันเป็นอย่างไร เข้าไปข้างในรู้สึกว่าเบาะมันนุ่มนะ เบาะถือว่านุ่ม เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผม อ่ะดูเสียงปิดประตูกัน เฮ้ย ถือว่าเงียบนะ เอ้ยวิเศษมากครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะพวงมาลัยก็จะให้มาเป็น multifunction ทรงพวงมาลัยคล้ายๆเหมือนกันกับตัว Haval H6 อยู่แล้วล้วนๆนะครับ จอด้านหน้าเป็นจอแบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้วนี่มาให้อีก นะครับ แล้วก็พร้อมกันกับ จอ Head Up Display ข้างบนนี่มาให้ นะครับแล้วก็ทัชสกรีนนะครับที่เขาให้มาขนาด 12.3 นิ้วเลยนะครับผมนะ ซึ่งการตกแต่งเขาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเหมือนกันกับตัว Haval H6 อยู่แล้วล้วนแต่นี่ Jolion นะรู้สึกว่ามันจะมีความละเอียดวิจิตรบรรจงกว่านี้นะครับผมเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบ DHT อยู่แล้วล้วนนะฮะ แล้วการตกแต่งข้างในเนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนสีแบบเงินแฮรายเลยนะครับผม วัสดุมันก็จะคล้ายๆเหมือนแบบไม้แบบเทียมๆอยู่แล้วนวลนะไม่ได้ปัดเงานะครับมีที่วางแก้วมาให้นะฮะ แล้วก็มี เก๊ะกลางนะครับผม ตรงนี้ก็จะบุมาเป็นพรมอยู่แล้วล้วนนะฮะประมาณนี้นะประมาณนี้ ส่วนข้างคนนั่งนี่ปรับเมนวลอยู่แล้วล้วนนะครับผม แล้วก็มี แผงบังแดดนะครับมีกระจกแต่งหน้าแจ๋วชอบฮะ แล้วก็มี แผงบังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับโอเค นะฮะซึ่งเราจะรีวิวก่อนเปิดราคานะครับผมเราก็จะดูแบบข้อมูลคร่าวๆก่อนฮะการตกแต่งถือว่าวิจิตรบรรจงผมชอบมากเลยนะฮะมันดูมีละเอียดละเอียดจริงๆนะครับโหเองข้างในมันก็จะเหมือนกับตัว H6 อยู่แล้วล้วนๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราพาไป ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ โอเคไปว่าเป็นยังไง โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามานั่งด้านหลังนะฮะซึ่งสังเกตเลยว่าตัวนี้มีช่องแอร์ตอนหลังมาให้ เบาะนั่งนะครับสามารถปรับพับแยกซ้ายขวาแบบ 60-40 ได้นะครับผมนะเฮ้ยแต่วัสดุเบาะนะผมถือว่านุ่มมากนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะสีอ่อนๆมาเลยนะครับผม มีที่วางแก้วนี้มาให้อีกนะครับ ถือว่านั่งสบายเลยอะนะครับผม interior เนี่ยผมชอบนะมันหรูหรูนะแล้วแต่ง rose gold มาด้วยนะครับผม แต่ข้างในนี่ผมถือว่ากว้างขวางนะไม่แพ้รุ่นพี่เลยด้วยซ้ำนะ ถ้าจะให้เอาใหญ่กว่านั้นคือต้อง H6 อย่างเดียวแล้วล่ะนะฮะตัวนี้เป็น Jolion นะครับ มีความรู้สึกว่ารายละเอียดมันยิบย่อยเยอะนะในเรื่องการตกแต่งนี่ผมชอบมากนะครับผมประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับผม
แนะนำให้ลูกค้าไปลองที่โชว์ดีซีดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าโชว์ดีซีเสร็จปุ๊บก็ไปเมืองทองต่อ
เนี่ยมาดูส่วนด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะฮะด้านท้ายตัวนี้ก็เนื้อที่การเก็บของเนี่ยถ้าพับเบาะเพิ่มเนี่ยนะครับก็ถือว่าเพิ่มเนื้อที่นะในการจุสัมภาระ แต่ถ้าจุแบบธรรมดาเนี่ยก็สามารถวางกระเป๋าได้ประมาณ 2-3 ใบก็ได้นะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุด spare tire นะครับมีแผ่นป้ายไฟฉุกเฉินมาให้นะครับผม แต่ตัวนี้ปิดธรรมดานะฮะ แต่ถือว่าหนักอยู่นะ เสียงปิดถือว่าตึบๆแน่นๆนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับเชื้อเพลิงถึง E20 ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ผมยังไม่รู้นะว่ารุ่นนี้จุเท่าไหร่นะฮะ นะครับแต่รู้แค่ว่าเติม E20 ได้นะครับ สำหรับรุ่นโจไลออนคันนี้นะฮะรุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะฮะเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยขอสรุปรวมก่อนเลยนะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ 190 แรงม้าครับผม นะครับประมาณนี้ สำหรับรุ่น Haval Jolion คันนี้นะฮะแต่ว่าราคายังไม่เปิดเผยนะครับผมนะฮะแต่เที่ยวนี้เนี่ยเราถ่ายรีวิวก่อนเปิดราคานะครับผมนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่กับผมได้รีวิวแบบสดๆเลยนะฮะว่าตัวนี้มันมีอะไรอะไรยังไงนะฮะก่อนอื่นนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณ GWM นะครับสาขาฟิวเจอร์พาร์คด้วยนะครับผมนะฮะ เอาละฮะถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่กับผมลงไป แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม